ณ โอกาสบัดนี้ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถานบดีผู้เป็นมนุษย์ ได้พากัน ประกอบพิธีอันเป็น บุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคล เป็นการกระทำที่เป็น <coughs> ประโยชน์ทั้งต่อตนเองและเป็นประโยชน์ อย่างมากสำหรับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เป็นความหวังเป็นความต้องการที่จะได้รับในปัจจัยสี่เพราะบรรดาดวงวิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากนั้น เมื่อตายไปแล้วยังมีพฤติกรรมไม่แตกต่างอะไรกับมนุษย์ ยังเป็นผู้มีอายตนะที่แตกต่างกันก็ตรงที่ว่าไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ความรู้สึกนั้นก็ยังมีอยู่ก็เป็นขันธ์ทั้งห้าที่มีอายตนะทั้งตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เหมือนกับที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้นำดอกไม้ไปถวายได้นำอาหารไปถวายหรือไป <coughs> บวงสรวง กราบไหว้นั่นก็แปลว่าบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง เขาก็ได้รับความรู้สึกไม่แตกต่างอะไรกับบรรดามนุษย์เพียงแต่เรามองไม่เห็นด้วยกายอันเป็นกายละเอียดเป็นกายทิพย์ของเขาแต่เขาก็ยังมีขันธ์ทั้งห้าเหมือนกับเรารวมกระทั่งถึงเหล่าบรรดาผู้ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วอยู่ในภพภูมิที่ต่ำไม่ว่าจะเป็นผีวิญญาณ และรวมกระทั่งถึง <coughs> ผู้ที่อยู่ในอบายภูมิก็จึงเป็นผู้ปรารถนาที่จะได้เสพ ข้าวของสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มการกินการรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ นี่ก็จึงเป็นอานิสงส์เป็นพลังจิตที่เราทั้งหลายทั้งปวง ได้ทำประกอบพิธีด้วยเจตนาด้วยจิตอันยิ่งใหญ่ของเราที่จะถวายให้เป็นบุญเป็นกุศลจิตนั้นพลังงานนั้นก็จึงเป็นพลังงานที่แปลงข้าวของทั้งหลายทั้งปวง ไปให้กับบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องที่ได้รับรู้ที่ได้ปรารถนาและจะได้สัมผัสเหมือนดังเช่นในสมัย พุทธกาล <coughs> พระเจ้าพิมพิสารผู้มีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าและอริยสงฆ์ทั้งหลายครั้งคาใดที่พระพุทธเจ้าและบรรดาสาวกสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ได้มีโอกาสผ่านมาในเมืองอยู่ในเมืองพระเจ้าพิมพิสารก็จะกลายเป็นคนที่ขอถวายภัตตาหารและถวายข้าวของเพื่อให้เกิดความผาสุกต่อบรรดาพระพุทธเจ้าและบรรดาภิกษุสงฆ์เมื่อได้ทำพิธีกรรมเมื่อได้ถวายแล้ว เมื่อได้ สร้างกุศลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือเป็นบุคคลที่มีบุญอันยิ่งใหญ่ เมื่อมีบุญอันยิ่งใหญ่พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นผู้ที่พอใจในบุญแต่ถึงกระนั้น พระเจ้าพิมพิสารก็ยังได้รับการติดต่อสื่อสารเป็นที่น่าหวาดกลัวเป็นที่น่าสะพรึงกลัวเพราะได้ยินเสียงเปรตร้องโหยหวนได้ยินอสุรกายมาสื่อมาสัมผัสนั่นก็แปลว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นผู้ได้รับการสื่อสารความต้องการของดวงวิญญาณไม่ทราบว่าจะเป็นการโกรธแค้นหรือเป็นความ <coughs> ปรารถนาสิ่งใด ในที่สุดด้วยความตกใจด้วยความรู้สึกว่าเรานั้นทำบุญมากมายมหาศาลทำไมยังมีดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงยังมาคอยรบกวนยังมาคอยหลอกหลอนยังมาส่งภาษาที่เราไม่สามารถรู้ได้ ก็จึงทำให้พระเจ้าพิมพิสารนั้นเป็นผู้มีคำถามอยู่ในใจเมื่อได้มีโอกาสพบกับพระพุทธเจ้า เมื่อมีโอกาสได้ถวายทานได้สนทนาก็จึงกราบทูลถามขอพระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาบอก ให้ได้ทราบด้วยเถิดทำไมข้าพเจ้าสร้างบุญสร้างกุศลแล้ว ยังมีผีมีปีศาจมีเปรตมีอสุรกายมาหลอกมาหลอนอีกนั่นแปลว่าข้าพเจ้ายังไม่สามารถที่จะ <coughs> มีบุญพอที่จะปกป้องตัวเองได้หรือ แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสได้ตอบได้แสดงความเข้าอธิบายให้เกิดความเข้าใจ ว่ามหาบพิตรอย่าได้ตกอกตกใจเลยเสียงที่ได้ยินนั้นการสัมผัสที่ได้สื่อสารมานั้น ทั้งหลายทั้งปวงว่าจะเป็นเปรตเป็นอสุรกาย <coughs> เป็นผีเป็นปีศาจนั่นก็คือญาติของพระองค์เองญาติของมหาบพิตรเอง ญาติของมหาบพิตรที่เคยทำบาปทำกรรมไว้ในครั้งคาที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นหมู่คณะเป็นหมู่ญาติได้พากันถวายข้าวของได้พากันสร้างทานได้พากันทำประโยชน์แต่ด้วยอุนิสัย <coughs> ด้วยความ ไม่เข้าใจและด้วยการที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายได้กระทำต่อกันมาเป็นการขาดสติก็เมื่อมีการถวายทานต่างคนก็ต่างหวงต่างคนก็ต่างอยากจะฉกฉวยต่างคนก็อยากจะกอบโกยมาเป็นของตนโดยที่ของต่างๆเหล่านั้นยังไม่ได้ผ่านให้กับบรรดาภิกษุสงฆ์ยังไม่ได้ทำพิธีให้ถูกต้องพระภิกษุสงฆ์ยังไม่ได้ฉันได้เกี่ยวข้องและได้สละทิ้งได้สละคืนก็กลายเป็นว่าญาติโยมทั้งหลายของพระองค์นั้นพากันต่างคนต่างแย่งเธอเอาไปฉันก็เอาได้เธอก็เอานี่กลับบ้านเอานู่นกลับ ใส่ตัวใส่ถุงใส่ <coughs> ภาชนะกลับไปเป็นสมบัติของตนเองมากมายมหาศาลปรากฏว่าญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็พากันไปตกนรกหมกไหม้เป็นเวลายาวนาน เพราะเป็นผู้ประมาทเป็นผู้เห็นแก่ได้เป็นผู้มีความโลภเป็นผู้ไม่เข้าใจว่าของบางสิ่งบางอย่างนั้นเขาเตรียมไว้ถวายพระพุทธเจ้าถวายพระอริยสงฆ์ถวายผู้มีศีลมีธรรมถวายในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อบรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ถวายและบุคคลทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความศรัทธาอยากจะให้ของทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นได้ถึงกับบุคคลอันประเสริฐเป็นเนื้อนาบุญแต่บัดนี้บรรดาญาติของพระองค์นั้นได้พากันฉกฉวยได้พากันเห็นประโยชน์ส่วนตัวได้พากันมีความโลภได้ทำให้เกิด <coughs> ความเสียหายต่อกองบุญกองกุศลก็จึงเป็นเหตุให้บรรดาญาติของท่านทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นผู้ที่จะต้องรับกรรมตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลาช้านานจากเศษกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จึงกลับขึ้นมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายและเป็นเปรตอสุรกายก็มีแต่ความหิวมีแต่ความกระหายมีแต่ความทุกข์ยากลำบากเป็นผู้ที่ <coughs> หาอาหารที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หาบุญกุศลเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ไม่มีเป็นบุคคลที่ทุกข์ทรมานเหมือนที่เราเห็นพวกอนาถาทั้งหลายทั้งปวงขาดบ้านขาดช่องขาดอาหารขาดเครื่องนุ่งห่มเป็นผู้เจ็บป่วยนั่นก็เป็นสถานะที่บรรดามนุษย์ที่เราเห็นกันอยู่แต่พวกเปรตอสุรกายนั้นกลับเป็นผู้มีความทุกข์ยากลำบากมากมายเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจบัดนี้พระองค์นั้น <coughs> พระเจ้าพิมพิสารนั้นได้สร้างบุญสร้างกุศล เป็นผู้ถวายภัตตาหารเป็นผู้ถวายทานสังฆทานทั้งหลายทั้งปวงพระองค์เป็นผู้มีบุญมากมายมหาศาลบรรดาญาติที่เคยรู้จักบรรดาญาติที่เคยเกี่ยวข้องที่เคยมีความสัมพันธ์ก็จึงรู้ว่าบัดนี้พระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้มีอริยทรัพย์เป็นผู้สามารถที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากลำบากได้สามารถที่จะทำให้พ้นจากความเจ็บปวดพ้นจากความหิวกระหายได้ก็จึงพากันเข้ามาสื่อสารไม่ว่าจะเป็นในความฝันหรือจะเป็นการที่สามารถรู้ได้ด้วยการลืมตาหรือหลับตาเพราะแรงความเดือดร้อนแรงความผูกพันนั้นทำให้พระเจ้าพิมพิสารสามารถได้รับรู้ได้ยินและก็ได้สัมผัสก็จึงเป็นการที่ญาติของพระองค์นั้นกำลังขอความช่วยเหลือส่วนภาษาที่ร้องออกมานั้นภาษาของเปรตภาษาของอสุรกายภาษาของสัตว์พวกอยู่ในนรกนั้นเป็นภาษาที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้เป็นภาษาที่น่าหวาดน่ากลัวเป็นเสียงหวีดร้องเป็นการโหยหวนเป็นความทุกข์ยากลำบากเป็นความทรมานจึงทำให้พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นมนุษย์ก็มีความหวาดกลัวมีความตกใจมีความรู้สึกไม่สบายใจทำไมเป็นเสียงแห่งการ <coughs> ทุกข์ทรมานเหลือเกินนั่นก็แปลว่าบรรดาผู้ที่อยู่ในอบายภูมินั้นเมื่อเราได้สัมผัสจะมีแต่ความทุกข์จะมีแต่ความยากลำบากแม้ได้ยินเสียงเราก็หวาดเราก็กลัวแม้อยู่ใกล้ชิดเราก็จะมีความวิตกกังวลทุกข์ทรมาน นั่นก็ด้วยอำนาจแห่งสรรพสัตว์ที่ทำเวรทำกรรมอยู่ในอบายภูมิอยู่ในภูมิที่ต่ำอยู่ในคลื่นที่ต่ำอยู่ในสิ่งที่เป็นอัปมงคล เมื่อไปอยู่ใกล้ใครไปเกี่ยวข้องกับใครคนคนนั้นก็จะมีฐานะไม่ต่างกันจะดึงให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายที่มี <coughs> สิริมงคลให้อับหมองให้ <coughs> หม่นหมองในที่สุดก็จะเป็นคนอับโชคและก็จะกลายเป็นผู้ตกยากลำบากเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่นิยมให้บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายผู้เป็นชั้นต่ำนั้นมาเกี่ยวข้องกับบรรดามนุษย์นี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็ได้ประสบได้เจอวิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากทุกข์ทรมานหิวกระหายเจ็บปวดหนาวร้อนมีความโศกเศร้าเมื่อมาอยู่กับใครคนคนนั้นก็จะมีแต่ความอัปมงคลมีแต่ความเดือดร้อนเจ็บปวดเสียหายนี่ก็แตกต่างจากบรรดาเทพเทวดาที่มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความผ่องใสอุดมสมบูรณ์มีสติมีปัญญาจิตใจร่าเริงนั่นก็แปลว่าถ้าใครก็ตามมีเทพมีเทวดาที่เกี่ยวข้องและเป็นผู้มีบุญญาธิการชีวิตก็จะมีความสดใสหน้าตาผิวพรรณก็จะดูมีสง่าราศีมีสิริมีมงคลทำสิ่งใดไปก็สำเร็จสมความปรารถนาได้พบแต่สิ่งดีงามได้พบแต่สิ่งที่ประเสริฐนั่นก็เป็นความแตกต่างกันเพราะดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ทั้งสองชนิดนี้ก็คือมีอบายภูมิมีทุกขติภูมิมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวส่วนบรรดาเทพเทวดานั้นมีแต่สุคติภูมิมีแต่ความสุขมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความสมหวังมีแต่ความเจริญอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องได้รู้หากมีวิญญาณใดๆอยู่ที่ทุกข์อยู่ก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะเป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าพิมพิสารได้เข้าใจว่าเสียงที่มาโหยหวนร้องเรียกนั้น <coughs> ขอความช่วยเหลือนั้นแท้จริงก็คือญาติในที่สุด พระเจ้าพิมพิสารก็จึงได้ตัดสินใจว่าขอ พระพุทธองค์ได้โปรดเมตตาในวันรุ่งขึ้นข้าพระเจ้าจะถวายมหาทานจะถวายภัตตาหารจะถวายข้าวของแด่พระองค์กับภิกษุสงฆ์ผู้ได้บำเพ็ญเพียรเพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศลในที่สุดพระพุทธเจ้าก็รับคำอาราธนารับคำ <coughs> ที่จะขอให้มาเสวยพระกยาหารมาพาภิกษุสงฆ์มาทำพิธีในการรับประทานก็แปลว่าพระเจ้าพิมพิสารก็จึงได้เป็นผู้มีโอกาสสร้างทานสร้างบุญสร้างกุศลในที่สุดเมื่อสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็จึงทำพิธีกรวดน้ำ อุทิศผลบุญผลกุศลก็กลายเป็นว่าบรรดาเปรตอสุรกายทั้งหลายทั้งปวงที่มีความเจ็บปวดหิวกระหายที่มีความทุกข์ยากลำบากที่มีความทรมานอยู่ในภพภูมิอันต่ำเมื่อได้รับบุญจากการกรวดน้ำจากการแผ่ส่วนบุญอุทิศส่วนบุญของพระเจ้าพิมพิสาร ก็กลายเป็นบรรดาผู้ที่เปลี่ยนจากสถานะแห่งความทุกข์ยากลำบากเป็นเทพบุตรเทพธิดากลายเป็นขึ้นบุญอยู่บนสวงสวรรค์แท้จริงแล้วที่ได้เปลี่ยนเป็นเทพบุตรเทพธิดานั้นก็เพราะว่าอำนาจแห่งบุญเก่าที่ก็เคยทำไว้เราทั้งหลายก็ไม่ต่างกันบางครั้งก็ทำบุญทำกุศลบางครั้งก็ทำบาปบางครั้งก็ประมาทบางครั้งก็ขาดสติเห็นใครทำอะไรก็จะทำตามเป็นของที่ต้องห้ามเป็นของที่มีภัยเป็นของที่ไม่ควรจะหยิบจะฉวยเป็นของที่ไม่ควรที่จะประมาทของบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบรรดาผู้มีศีลมีธรรมสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าได้นำไปเป็นสมบัติของตัวอย่าได้เห็นประโยชน์เพราะมันจะกลายเป็นเรื่องยากลำบากทุกข์ทรมานและจะกลายเป็นเวรเป็นกรรมเหมือนดังญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ได้ทุกข์ทรมานทั้งที่ก็เคยทำบุญทำกุศลทั้งที่เคยเป็นผู้มีจิตใจดีแต่เมื่อขาดสติเห็นคนนั้นเอาเห็นคนนี้ตักตวงเห็นคนนี้เอาประโยชน์คนนั้นฉกฉวยคนนั้นพยายามที่จะกอบโกยก็เอาบ้างเห็นคนอื่นทำก็ทำบ้างกลัวว่าจะเสียโอกาสกลัวว่าจะไม่ทันเพื่อนเพื่อนฝูงกลัวว่าจะไม่ได้รับความ สะดวกสบายก็จึงกลายเป็นผู้ฉวยโอกาสในที่สุดก็พากันไปตกนรกหมกไหม้อย่างยาวนานทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศผลบุญกรวดน้ำไปบรรดาเปรต และบรรดาดวงวิญญาณอสูรทั้งหลายเมื่อได้มีจิตตั้งใจอนุโมทนายินดียินดีรับบุญรับกุศลที่พระเจ้าพิมพิสารให้ก็กลายเป็นผู้ที่เปลี่ยนสถานะจากบรรดาผีปีศาจร้ายปีศาจอสูรกายเปรตและ บรรดาดวงวิญญาณที่ตกต่ำก็กลายเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็ได้ขอบคุณว่าบัดนี้เราเห็นภัยแล้วเราไม่เอาอีกแล้วในการทำบาปทำชั่วกับของที่เรานั้น จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนมีศีลมีธรรมของคนที่ ได้บำเพ็ญเพียรเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์เป็นบุคคลที่สะอาดไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามภิกษุสงฆ์องค์เจ้ารวมกระทั่งถึงบรรดาอุบาสกอุบาสิกาที่ได้บำเพ็ญนั้นถือเป็นมนุษย์อันประเสริฐเป็นความบริสุทธิ์ใครก็ตามไปฉวยโอกาสใครก็ตามเอาไปตักตวงเป็นสมบัติของตนเองไปหลอกไปล่อไปลวงไปใช้วิธีหว่านล้อมขอเงินขอทองนี่ก็จะตกนรกหมกไหม้ก็จะกลายเป็นเวรเป็นกรรมกลายเป็นเปรตเป็นอสุรกายหิวกระหายด้วยความโลภที่มีอยู่ในใจดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้มาอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่ามีบุญและก็มีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษอันมหันต์ควรจะต้องเป็นคนรักษาจิตรักษาใจป้องกันตัวเองไว้อย่าได้มีความโลภอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ควรจะเป็นผู้ไม่หยิบฉวยไม่เป็นผู้หาโอกาสไม่เป็นผู้ เห็นแก่ตัวเราควรจะเป็นผู้เสียสละเราควรจะเป็นผู้ปล่อยวางเราเป็นผู้ที่รู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรทำและเป็นประโยชน์อะไรทำและเป็นโทษนี่ก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดพลาดเราทั้งหลายได้มาอยู่แล้วมาเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้บางคนก็ขาดสติบางคนก็ขาดปัญญาก็ถ้าไม่ได้ทำไปด้วยอุปนิสัยแห่งความโลภก็ยังมีกรรมมี <coughs> เวรอันเป็น เครื่องติดตัวไปแต่ก็จะแตกต่างจากบรรดาผู้ที่ตั้งใจที่จะมาฉกฉวยหาโอกาสมาหว่านล้อมมาหาผลประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดในสถานที่ปฏิบัติธรรมคนผู้นั้นจะเป็นผู้ที่จะต้องเดือดร้อนทั้งในชาตินี้และในชาติถัดไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าบุญกุศลนั้น <coughs> เป็นสิ่งยิ่งใหญ่บรรดาดวงวิญญาณก็ปรารถนาเพราะยังต้องการความสุขยังต้องการความสบายมิฉะนั้นก็จะเป็นแต่ความทุกข์ยากลำบากที่เราได้อธิบายก็เพื่อให้รู้ว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายที่ตายไปแล้วก็ยังมีอายตนะที่ยังรับรู้ได้ว่ามีสิ่งที่ต้องการทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจดังนั้นก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องระมัดระวังและเป็นผู้ที่อย่าทำให้ตัวเองจะต้องเดือดร้อนในฐานะที่จะต้องเป็นผู้ร้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลา มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้ามีอุปนิสัยที่ชอบร้องขอก็จะกลายเป็นผู้ยากจนตลอดไปหากผู้ใดก็ตามเป็นอุปนิสัยแห่งผู้ให้เป็นผู้เสียสละก็จะกลายเป็นผู้มีความมากมายของเงินทองมากมายของทรัพย์สมบัติเป็นผู้เหลือเฟือเป็นผู้มีใช้มีเกินที่ปรารถนานั่นแหละที่ความจำเป็น <coughs> เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักตัวเองบางสิ่งบางอย่างนั้นจะร้องขออย่างเดียวนั้นก็จะกลายเป็นผู้ขัดสนและเป็นผู้ <coughs> ยากจนตลอดเวลาเราก็ควรจะเปลี่ยนสถานะสิ่งต่างๆที่เราให้ได้เราก็ควรจะแบ่งปันเพื่อจะได้เป็นผู้มีความอุดมสมบูรณ์บัดนี้เราก็เป็นผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่จนวันตายเราจะทำอะไรให้ได้เกิดประโยชน์สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบรรดามนุษย์ก็คือละวางจิตใจของตนเองเราไม่สามารถจะป้องกันคนอื่นได้เราไม่สามารถที่จะไปจัดการคนอื่นได้แต่เราสามารถที่จะควบคุมใจเราได้ดังนั้นใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่จะแสดงตัวแสดงตนแสดงอาการออกมาถ้าหากว่าเราเป็นผู้มีสติเราก็จะต้องใช้ธรรมะและก็ใช้ปัญญายับยั้งในสิ่งต่างๆที่เป็นอกุศลเป็นสิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่ทำให้เกิดโทษอย่าได้ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยไปตามอารมณ์มนุษย์ที่ไม่มีสตินั้นส่วนใหญ่แล้วความคิดต่างๆก็จะพัดพาให้ไปสู่ในที่ต่ำในที่ที่เสียหายในที่ที่เดือดร้อนในที่ที่เป็นเวรเป็นกรรมหากเราไม่สามารถสู้กับความคิดได้ยับยั้งด้วยปัญญา ก็จงยุติด้วยการเจริญสติด้วยการกำหนดที่เราได้รู้ได้เราศึกษาแล้วเราได้ประพฤติปฏิบัติมาการที่ตัดอารมณ์ความคิดฟุ้งซ่านไปได้นั้น นอกจากไม่เป็นโทษแล้วยังเป็นคุณยังเป็นสิ่งที่ประเสริฐยังเป็นสิ่งที่สูงสุดไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์และสถานที่ใดๆก็ตามหากมีเรื่องกุ้มใจมีเรื่องคิดแล้วปวดหัวมีเรื่องคิดแล้วฟุ้งซ่านมีเรื่องคิดแล้ววิตกกังวลไม่สบายใจก็ให้เรานั้นเป็นผู้กลับมากำหนดสติที่เราได้ประพฤติปฏิบัติทุกครั้งที่เรากำหนดสติก็จะกลายเป็นตัดวงจรแห่งการต่อเนื่องแห่งการฟุ้งซ่านแห่งการคิดแห่งความวุ่นวายในจิตใจและแห่งอกุศลและบาปทั้งหลายก็จะไม่สามารถไหลเข้ามาสู่ในใจและในกายของเราได้บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้วิธีการเพราะเราจะต้องอยู่กับโลกภายนอกและโลกภายในที่สุดแล้วเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ควบคุมจิตใจของเราอย่าปล่อยให้จิตใจนั้นเป็นผู้ฟุ้งซ่านคิดออกไปไม่จบไม่สิ้นควรจะเปลี่ยนอุปนิสัยสิ่งใดคิดแล้วไม่มีประโยชน์ให้ตัดให้ทิ้งให้ปล่อยให้วางอย่าได้ไปใส่ใจสนใจไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเราก็ตามหากเราคิดหากเราเป็นผู้ <coughs> เอาเรื่องเอาราวก็จะมีแต่ปัญหาเรามาเปลี่ยนที่จิตใจเราว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างนั้นเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปติดตามหรือจะต้องไปโกรธไปแค้นใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเราก็ยังอยู่ของเราได้และเราเป็นผู้ให้อภัยเราจะเป็นผู้ชนะเราจะเป็นผู้ไม่ก่อเวรก่อกรรมเราจะเป็นผู้ประเสริฐเราจะเปลี่ยนสถานะจากการที่เป็นมนุษย์ธรรมดาปุถุชนที่มีแต่ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีแต่การแข่งแย่งชิงดีกลายเป็นพรหมกลายเป็นเทพเทวดาที่มีแต่ความเมตตามีแต่ความกรุณาในที่สุดเราต้องเป็นผู้มีจิตใจอันกว้างขวางทำให้ บรรดาธรรมะทั้งหลายก็จะพัฒนาขึ้นเราจะต้องเป็นบุคคลที่มีมุทิตาจิตยินดีกับทุกคนอย่าได้คิดแข่งแย่งอย่าได้คิดอิจฉาริษยาอย่าได้เห็นคนอื่นเป็นของที่ตกต่ำจะไม่สามารถเสมอเราได้สูงกว่าเราได้อย่าได้คิดว่าเรานั้น <coughs> เป็นผู้ยิ่งใหญ่ควรจะยินดีกับทุกคนที่ได้ประสบความสำเร็จความสุขและความเจริญรวมกระทั่งถึงการพัฒนาทั้งสติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรมในที่สุดเราก็ต้องพัฒนาไปสู่การเป็นผู้มีใจเป็นอุเบกขาทำดีแล้วก็จะต้องเป็นผู้วางอย่าได้ไปยึดกับความดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้มีความสุขไม่ได้ความบริสุทธิ์แห่งบุญแห่งกุศลคนที่ทำความดีแล้วหากใครไม่ชมหากใครไม่ได้มาสรรเสริญหากใครไม่ได้มายกย่องก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความรู้สึกไม่พอใจเหมือนทำแล้วไม่ได้อะไรเลยทำแล้วยัง ไม่มีใครเห็นความดีทำแล้วไม่ได้ประโยชน์นั่นคือทำความดีแล้วยังปรารถนาที่จะได้รับในสิ่งตอบแทนบรรดาเทพยดาทั้งหลายรวมทั้งพรหมนั้นเขาจะมีจิตใจอันบริสุทธิ์ทำดีแล้วเขาก็ปล่อยวางที่มีคำว่าอุเบกขาปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตาม <coughs> กฎแห่งกรรมใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเราทำดีเราก็ได้ดีแล้วดีที่ตัวเราไม่ต้องให้ใครมาให้ความดีกับเราความดีที่เราจะได้รับนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมิใช่บรรดาผู้คนทั้งหลายทำดีแล้วต้องให้คนมาสรรเสริญให้คนมายกย่องให้คนมา <coughs> ส่งเสริมสนับสนุนนั่นก็แปลว่าเราทำดีเพื่อหวังผลประโยชน์ในทันทีเราควรจะภูมิใจกับการที่เราได้ทำความดีอะไรจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วก็เป็นเรื่องที่หมดหน้าที่เราแล้วเราก็มีแต่หน้าที่พัฒนาก็คือสร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นบุคคลอันประเสริฐเหล่านั้นได้มีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายพรหมทั้งหลายหรือบรรดาภิกษุสงฆ์ที่เคยมาประพฤติปฏิบัติอยู่บนโลกใบนี้เมื่อหมดอายุขัยแล้วจึงหมดโอกาสที่จะทำคุณงามความดีหมดโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดเพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงให้เป็นบุญหรือเป็นบาป <coughs> ให้เป็นสิ่งที่พัฒนาหรือเป็นสิ่งที่ตกต่ำแต่เรานั่นเป็นบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความยุคทุกข์ยากลำบากความตกต่ำให้เป็นความสูงส่งได้ใครจะว่าเราเราเมตตาเราอโหสิกรรมเราเข้าใจเราอภัยให้ก็กลายเป็นว่าขณะที่กำลังมีทุกข์อยู่เรายังสร้างบุญสร้างกุศลได้เรายังพัฒนาจิตใจได้เรายก <coughs> ธรรมะได้ทำให้จิตใจเราสูงส่งและเป็นผู้ที่พัฒนาตนได้นั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นคือบุคคลอันประเสริฐใช้โอกาสทุกสถานที่ทุกเวลาและก็ทุก <coughs> การกระทบทุกอารมณ์ที่มาเกี่ยวข้องกับเราให้แปลงเป็นกุศลให้แปลงเป็นความประเสริฐให้แปลงเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นการพัฒนานี่จึงเป็นที่มาของบรรดามนุษย์ที่มาเกิดมนุษย์นั้นมีหน้าที่อย่างเดียวคือพัฒนาร่างกายและพัฒนาจิตใจพัฒนาจิตใจก็เป็นการพัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์นั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้ากำลังให้บรรดามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายพัฒนาที่จิตใจจากที่เคยตกต่ำให้กลายเป็นจิตใจที่สูงส่งการที่มีจิตใจสูงส่งก็กลายเป็นผู้ที่ไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงก็จะเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยะบุคคลก็จะได้พ้นทุกข์ในที่สุดบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติได้เข้าถึงสัจธรรมได้ฟังธรรมได้เปลี่ยนอุปนิสัยได้เปลี่ยนจิตใจที่จะพัฒนาตนเอง ไปเป็นบุคคลอันประเสริฐบุคคลที่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงกราบไหว้ด้วยความสนิทใจให้เกิดความศรัทธาทั้งต่อมนุษย์และบรรดา ดวงวิญญาณรวมกระทั่งถึงบรรดาเทพยดาทั้งหลายเขาก็พากันอนุโมทนายินดีกับบุคคลที่รักษาศีลบุคคลที่พัฒนาบุคคลที่ภาวนาบุคคลที่จะบำเพ็ญไปเพื่อการพ้นทุกข์ขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำในครั้งนี้จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้อยู่ในอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ก็จะได้ประทานพรช่วยเหลือปกปักรักษาให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชา <coughs> ปีศาจมารร้ายความยากจนหนี้สินอุปสรรคให้มลายหายไปให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสเป็นผู้มีบุญบารมีเป็นผู้มีความสำเร็จในหน้าที่การงานในชีวิตทางโลกและครอบครัวเป็นผู้ที่มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นผู้มีสติมีปัญญามีบุญบารมีมีปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จทางธรรมได้เข้าถึงโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้ทำลายอาสวะกิเลสได้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปเป็นผู้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ